อาจารย์บุญสืบนะครับทะยานม้าอุปการนะครับขึ้นมาที่คอ4มายึดเบี้ยตัวนี้ไว้นะครับ อาจารย์หนูเพชรนำเรือกอ8มางอ8อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยยอ3มายอ4เป็นลักษณะเบี้ยก้ามปู อาจารย์หนูเพชรนำเรือยอ8มาชอช้าง8อาจารย์บุญสืบขยายเบี้ยชอ4ขึ้นมา จังหวะนี้อาจารย์หนูเพชรเลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป อาจารย์บุญสืบใช้เบี้ยริมนะครับเข้ามากินไล่ม้า อาจารย์หนูเพชรใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์บุญสืบส่งเบี้ยสูงขึ้นมา เป็นเบี้ยสูงหน้าโคนนะครับเรียกว่าเบี้ยสูงมรณะ อาจารย์หนูเพชรถอยโคนกลับมา อาจารย์บุญสืบนำเรือมาบุกครับ ยอ6อาจารย์หนูเพชรนำเรือมาแลก อาจารย์บุญสืบนำเรือไปซ้อน อาจารย์หนูเพชรตัดสินใจกินแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ อาจารย์บุญสืบกินต่อ อาจารย์หนูเพชรนำม้าตัวนี้นะครับมาไล่เรือ อาจารย์บุญสืบดึงเรือถอยลงไปสุดกระดาน อาจารย์หนูเพชรขยับขุนมาจอ7บุญสืบนำเม็ดนะครับขึ้นมาจอ3มาแลกกับเบี้ยสูงนะครับ อาจารย์หนูเพชรตัดสินใจกินเม็ดหงายครับ อาจารย์บุญสืบดึงม้าถอยลงไปกิน อาจารย์หนูเพชรเดินขุนมาที่ชอชิง8อาจารย์บุญสืบนำโคนไหลขึ้นแท่นหมากครับ อาจารย์หนูเพชรนำม้าขึ้นไปจอ7อาจารย์บุญสืบขยายม้าขึ้นมาชอช้าง3อาจารย์หนูเพชรดึงโคนลงมาที่ชอช้าง8อาจารย์บุญสืบนำโคนบุกเข้ามาครับ อาจารย์หนูเพชรตัดสินใจนำม้าจอ7ขึ้นไปกินครับผม อาจารย์บุญสืบนำม้าเข้ามากินแลก อาจารย์หนูเพชรตัดสินใจกินแลกม้าครับผม เบี้ยเข้ามากินครับ จังหวะนี้อาจารย์หนูเพชรดึงเม็ดถอยลงมา อาจารย์บุญสืบนำม้านะครับขึ้นมาที่จอ4โจมตีเบี้ยตัวนี้ครับ และทำท่าจะหงายเบี้ย อาจารย์หนูเพชรนำเรือกินเบี้ยตัวนี้ครับผม อาจารย์บุญสืบกินเบี้ยชอช้าง5อาจารย์หนูเพชรดึงเรือลงไปงอ7ผูกโคนไว้นะครับ เพราะว่าม้านะครับจะมารุก อาจารย์บุญสืบไหลโคนขึ้นมา อาจารย์หนูเพชรนำโคนไปป้องกันครับผูกเบี้ยด้วยนะครับ อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยขึ้นมาคอ4ป้องกันไม่ให้อาจารย์หนูเพชรเดินโคนไปแลก อาจารย์หนูเพชรนำโคนขึ้นชอช้าง7 อาจารย์บุญสืบดึงม้าลงไปครับจะปูเบี้ยขึ้นมา เม็ดขึ้น อาจารย์บุญสืบส่งเบี้ยมาโจมตีเม็ดครับ อาจารย์หนูเพชรตัดสินใจกินแรก อาจารย์บุญสืบนำม้านะครับเข้ามากิน ขุนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์บุญสืบนำเรือมากดกินโคนครับผม อาจารย์หนูเพชรนำขุนขึ้นไปชอชิงหก อาจารย์บุญสืบนำม้าบุกเข้ามาเกาะโคนไว้ครับ อาจารย์หนูเพชรถอยโคนมาที่คอเจ็ด พอถึงตำแหน่งนี้นะครับ อาจารย์บุญสืบสรุปหมากเพื่อที่จะชนะปลายกระดานนะครับด้วยเทคนิค การกินแลกหมากนะครับผม จึงใช้ม้านะครับกินโคน เรือกินครับ อาจารย์บุญสืบโชว์แต้มเด็ดนะครับ โคนกินเบี้ยรุก บังคับขุนมาตานี้ครับเพื่อผูกเรือ อาจารย์บุญสืบกินเรือรุก ขุนกินครับ อาจารย์บุญสืบนำขุนนะครับขึ้นมา อาจารย์หนูเพชรเดินขุนมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์บุญสืบนำขุนขึ้นมาจอสี่ ขุนจอเจ็ด หงายรุกครับ ขุนมางอเจ็ด อาจารย์บุญสืบนำขุนขึ้นมางอห้า อาจารย์หนูเพชรยอมแพ้ท่านอาจารย์บุญสืบไปครับผมเพราะว่าเป็นรองเบี้ยหงายแล้วก็พื้นที่ในการยืนตำแหน่งหมากนะครับผม